สวัสดีครับ พบกับช่องเต้าเจี้ยวซอยตันนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามคอกวัวของเรานะครับ เราต่อข้างหน้ามาเนี่ย เป็นไงครับ เราจะไปดูใกล้ๆ พ่อกำลังเอาหญ้าให้อยู่ ไปดูกันครับ ตอนนี้มันท้องใกล้คลอดแล้วครับ ทุกตัวเนี่ย คอกวัวของเราทำเสร็จแล้วใหญ่มาก เนี่ย ดูข้างใน จะเป็นรางอาหาร รางอาหารก็ไม่ต้องไปทำแบบโค้งๆ ครับ ทำเรียบๆ เนี่ยแหละครับ ใส่ไปเลย น้ำ คอก รายละเอียดของคอกครับ เป็นไงครับ โอเคไหม ผมยิงเองกับมือเนี่ย หลังคา ใช่ ต่อไปก็จะเสริมทัพวัวแล้วครับ ทำคอกเสร็จแล้ว ตอนนี้อยู่แต่แม่พันธุ์จะคลอด ใกล้คลอดหมดแล้ว เตรียมคอกสำหรับลูกๆ พ่อ วัวจะคลอดอีกกี่ตัว
ฮะ
วัวจะคลอดอีกกี่ตัว
อีกสามตัว ไล่เลี่ยกันเลย
แล้วตัวที่สี่
แม่ขาวที่สี่
ต่อไป ไล่เลี่ยกันเลย ต่อไปคอกทำเสร็จแล้ว ต่อไปก็ต้องเสริมทัพวัวแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม เดี๋ยวต้องหาสายพันธุ์มาใส่ให้มันดูดีขึ้น ให้มันสมกับ
คอก
คอก ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ พัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เพื่อออกลูกมาก็ได้ ใครเห็นก็ถูกอกถูกใจ เดือน 2 เดือนก็
ขายง่าย
ขายง่าย ไม่มีแล้ว ตัวผู้ออกมาขายหมด เหลือแต่ตัวเมีย คอกฝั่งนู้นน่ะหมดแล้ว ขายหมดแล้ว
ไหน คอกไหน คอกนี้เหรอ ขายไปหมดแล้ว นี่ก็เหลือแต่แม่บล็อก
เหลือแต่แม่บล็อก
สวยๆ เอาไว้ฮะ แดงๆ ใหญ่ๆ เดี๋ยวทำคอกเสร็จก็จะเสริมวัวแล้วครับ <laughs> หญ้ากินง่ายๆ ครับ ไม่ต้องไปสับแล้วครับ ตัดหญ้าอ่อนๆ ตัดให้กิน ดูบรรยากาศคอกครับ สวยครับ นี่ถ่ายมา ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ช่องเต้าเจี้ยวสายตันด้วยนะครับ ดีครับ